ผู้นำด้านเทคโนโลยีแทรกเตอร์จากประเทศญี่ปุ่นของแท้ ต้องแทรกเตอร์ยันมา ขนาด 39 แรงม้า และ 51 แรงม้า แทรกเตอร์ยันมา แข็งแกร่งทนทาน ประหยัดน้ำมันเป็นยอด ตีวงเลี้ยวแคบสุด คล่องตัวสูง เปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องหยุดรถ แรงจัดโปรโมชั่นโดนใจเต็มๆ แทรกเตอร์ยันมา สุดยอดเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น ร่วมกับบริษัทศรีไพศาลจำกัด จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้า ซื้อแทรกเตอร์ยันมาวันนี้ รับไปเลย ส่วนลดบวกของแถมมูลค่า 100,000 บาท ระยะเวลา 5 ปี ฟรีค่าแรงและค่าอะไหล่ให้เต็มๆ ทดลองขับและสอบถามเพิ่มเติมที่บริษัทศรีไพศาลจำกัดสุรินทร์ แจ้งผู้ขายว่าฟังจากรายการดีเจธนาเกียรติ รับส่วนลดฟรีทันที 5,000 บาท โทร 091 831 9645 นะครับเจ้านาย